สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเย็บ หน้ากากอนามัยแบบผ้ากันนะคะ ค่ะ ก็ วันนี้เตรียมของมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูของก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่ตัดมาแล้วนะคะ ก็ 13 คูณ 8 นิ้วนะคะ ตัดมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสายนะคะ ที่เตรียมมานะ ก็จะเป็นสายเป็นหูของ หน้ากากนะคะ เข็มกับด้าย นะคะ แล้วก็ ดินสอ ไม้บรรทัด แต่ถ้าใคร มีที่ขีดผ้าชอล์กขีดผ้าก็ใช้ชอล์กขีดผ้าก็จะขีดง่ายกว่าดินสอ ค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ กรรไกรนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว มาเริ่มเย็บกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ อันนี้ที่ตัดมา8 คูณ 13 นิ้วก็คือว่า เราต้องการส่วนนี้ ส่วนที่เป็นหน้ากากเนี่ยประมาณ 7 นิ้ว นะคะ 7 นิ้วเนาะ ตรงนี้เราก็จะเก็บขอบ แล้วก็ 13 นิ้วก็คือเราพับครึ่งให้มันได้ 6 นิ้ว ค่ะ ก็คือพับครึ่งอย่างนี้นะคะ พับครึ่งได้ 6 นิ้ว และส่วนนี้เราก็จะเย็บเก็บขอบค่ะ ก็เดี๋ยวไปเย็บกันนะคะ ค่ะ ก็เย็บไล่ตามขอบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวดูนะ จะมองเห็นไหม เย็บให้มันแน่นนิดนึง กันมันขาดนะคะ ก็ที่เราเย็บด้านนี้ไว้ ค่ะ ตรงนี้เราก็ขีดไว้นะคะ ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เว้นขอบตรงนี้เหมือนกันเซนกว่าๆอีกด้านหนึ่งก็ ขอบตรงนี้ครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ด้านนี้เซนกว่าๆอีกจุดหนึ่งก็จะเว้นยาวกว่านิดนึงนะคะ ไว้กลับด้านของตัว ผ้านะคะ อันนี้ก็เย็บไป เรื่อยๆจนสุดนะคะ แต่ว่าต้องเว้นหัวท้ายนะคะ ไว้ใส่ ยางยืด ถ้าเย็บท่านี้แล้วเมื่อยนะคะ ทำอย่างนี้แล้วก็วางกับพื้นโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็เย็บเป็นแนวตรงขึ้นไป ค่ะ แล้วแต่ถนัด ผ้าอันนี้ที่เอามาใช้เป็นผ้าคอตตอนออร์แกนิกค่ะ ก็มันจะ นุ่มแล้วก็ นุ่มหนาไม่ระคายเคืองนะ ถ้าใครแพ้ง่ายก็ใช้ผ้าแบบนี้น่าจะ ดีกว่าคอตตอนผสมค่ะ ก็หาผ้าแบบไหนได้ก็ใช้กันไปก่อนนะคะเนาะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นอกจากมีผ้าปิด จมูกปิดปากแล้ว เวลาเราถอด เราก็ต้องเก็บให้ดีด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบผ้าแล้วก็ หมอแนะนำว่าให้มีถุงพลาสติกที่สะอาด อาจจะเป็นถุงพลาสติกใสที่ ใช้ใหม่ๆที่แบบแกะมาตั้ง จากซองเลยนะคะ ก็เอามาใช้แล้วก็ เอามาใส่ หน้ากากผ้าโดยเฉพาะเลย มันจะได้ไม่ไปเปื้อนกับอย่างอื่น บางทีถ้าเราถอดแล้วเราก็วาง ตามโต๊ะอะไรพวกเนี้ย ก็เชื้อโรคมันอาจจะมาแปะอยู่กับหน้ากากเราก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ล้างมือด้วยสบู่นี่แหละ ถ้าไม่ได้ล้างมือก็อย่าเอามือมาจับหน้า อย่าจับหน้าจับจมูก ใต้ตาอะไรพวกนี้นะคะ เหลือไว้อีกนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้สุดขอบนะคะ สุดตรงนี้ที่เราวัดไว้แล้วก็เว้นขอบไว้นะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านกัน ค่ะ ก็ เดี๋ยว เก็บมุม เก็บขอบนี่ก่อน ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ มีช่องว่างอยู่นะ ส่วนฝั่งนี้สองฝั่งก็ มีช่องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่ สาย โอเค แล้วเรามากลับด้านกันนะคะ นี่นะ ก็ค่อยๆกลับ ยังไงล่ะ มาเลย มาแล้วค่ะ กลับด้านนะ ค่อยๆดันออกมา นี่กลับด้านละ มันก็จะซ่อน ใช่ไหม ซ่อนด้ายไว้ข้างใน นึกไม่ออกนึกถึงตอนกลับปลอกหมอน นะคะ นี่นะ ตรงนี้ตรงที่เรากลับมา เดี๋ยวเราก็จะปิดตรงนี้ ทีนี้มาเทียบนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้นะ สองข้าง ใกล้เป็นรูปเป็นร่างละ และอีกอันนึงก็อีกข้างนึง ก็มาใส่อีกข้าง ค่ะ เย็บกันค่ะ แล้วก็เย็บสอยนะคะ เย็บสอยปิดช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บให้ตัว ยางยืดมันแน่นด้วย ส่วนที่เป็นยางยืดก็เย็บ กลับไปมาสัก 2-3 รอบ เพื่อให้มันแข็งแรงนะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้วก็มา เย็บอีกข้างหนึ่ง โอเค ได้ละสองข้าง <laughs> อันนี้มีรอยต่อนิดนึงนะคะ โอเค อีกข้างเราก็จะใส่เหมือนกันนะคะ ใส่ข้างนี้ก่อน เย็บแบบสอยนะคะ ตรงนี้เราก็สอยมาจนเกือบสุดนะคะ แล้วก็เย็บตัวนี้ เย็บย้ำตรง จุดที่เป็นยางยืดสัก3รอบนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ นะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จับจีบ สองทบก็พอ นะคะ แล้วก็เย็บ ด้านข้าง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เย็บด้านข้าง ค่ะ นี่นะคะเวลาเย็บนะมันจะซ้อนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ ทบไปเลย เย็บละข้างหนึ่งเดี๋ยวก็เย็บข้างนี้อีกทีนะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้ากาก หน้าตาแบบนี้นะคะ นะ เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้นะคะ ก็ลองใส่ให้ดู อัน นี้ สบายๆนะคะ ไม่รัดไม่แน่นมากนะ อันนี้ ผ้านี้จะนุ่มกว่าผ้า ที่ทำไปครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนหูเนี่ยหมอทำยาวกว่า อันที่แล้วประมาณครึ่งนิ้ว ค่ะ ก็จะใส่สบายกว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีเดี๋ยวเราก็ไปเย็บเข้าก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ หวังว่าจะดูและเย็บกันได้นะคะ ค่ะ ถ้ามีคำถามเขียนถามไว้ใต้คลิปได้นะคะ ค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าจากหมอดาราวดี ขอให้มีสุขภาพดี และมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ